มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ รายละเอียดครบขนาดนี้ทำเลดีขนาดนี้ใกล้เมืองใกล้แหล่งชุมชนแล้วก็ใกล้มหาลัยขนาดนี้ตัดสินใจกันไหมคะ ที่1ไร่หน้า40สวยๆแปลงนี้นะคะ รอเจ้าของตัวจริงอยู่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักมาหาหนุ่ยได้เดี๋ยวหนุ่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ
Audio Jungle.
มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ รายละเอียดครบขนาดนี้ทำเลดีขนาดนี้ใกล้เมืองใกล้แหล่งชุมชนแล้วก็ใกล้มหาลัยขนาดนี้ตัดสินใจกันไหมคะ ที่1ไร่หน้า40สวยๆแปลงนี้นะคะ รอเจ้าของตัวจริงอยู่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักมาหาหนุ่ยได้เดี๋ยวหนุ่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะพานะคะ ทุกท่านนะคะเข้ามาชมนะคะ ที่ดินสวยๆของเรานะคะตำบลบ่อเงินนะคะอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีค่ะ อันนี้ที่ดินแปลงสวยๆแปลงนี้นะคะ พื้นที่1ไร่นะคะ ขนาดที่ดินหน้ากว้างนะคะ อยู่ที่40 เมตร ลึก 40 เมตรนะคะ อันนี้นะคะเราก็พาชมที่ดินนะคะ อันนี้นะคะหน้ากว้างอยู่ที่ 40 เมตรนะคะ ลึก 40 เมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้ต่ำกว่าระดับถนนประมาณ1.20 เมตรนะคะ อันนี้หนูปักป้ายไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นที่ดินสวยนะคะ เหมาะแก่การปลูกบ้านทำกิจการเล็กๆ ปลูกผักทำการเกษตรนะคะ สถานที่จากสถานนี้หนูปักป้ายไว้เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักหาได้นะคะ อันนี้ที่ดิน1ไร่สวยๆงามๆในที่ดินโซนนี้แปลงนี้นะคะ ที่ที่สามารถขยายเติบโตได้ในอนาคตนะคะ แปลงแบบนี้หาไม่ได้แล้ว แล้วก็ที่ดินสวยมากค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส 40 คูณ 40 นะคะ ที่นี่นะคะสูงระดับน้ำทะเลถึง 6 เมตรด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นกังวลเรื่องปัญหาน้ำท่วมจะบรรเทาเบาบางลงไปได้นี่โชว์กันเห็นๆค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่บนทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ เพื่อนๆค่ะ ทำเลก็ดีนะคะ แดดอ่อนนะคะ แล้วก็ลมดีนะคะ แล้วก็บรรยากาศสบายๆมากๆเลยค่ะค่ะทำเลตรงนี้นะคะ ใกล้กับจุดสำคัญสำคัญมากนะคะ อย่างเช่น มหาลัยชินวัตรนะคะ ซึ่งห่างเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือสถานีไทยคมนะคะ ที่อยู่หน้าปากซอยนะคะ สามารถมุ่งตรงไปได้หลายทางเช่น ออกไปถนนจากซอยนี้นะคะบ่อเงิน 22 นะคะ ไปถนน 3014 นะคะ เลี้ยวขวาไปทางเจดีย์หอยได้ เลี้ยวซ้ายก็สามารถกลับเข้าไปในตัวเมืองของอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมได้นะคะ อันนี้คือที่ดินทั้งหมดนะคะ ที่อยู่ที่นี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าทำเลดีแล้วก็หน้ากว้างมากๆเลยค่ะ นะคะ ถนนมีน้ำมีไฟมีเรียบร้อยนะคะ สามารถถ้าใครจะตั้งเป็นโรงงานโกดังนะคะ สามารถที่จะขอขยายเขตทางนะคะ มาเป็นไฟ3เฟสได้ค่ะคือผังที่นะคะเป็นผังสีเขียวนะคะเหมาะกับการทำการเกษตรปลูกบ้านทำกิจการเล็ก ๆ ได้ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ รายละเอียดครบขนาดนี้ทำเลดีขนาดนี้ใกล้เมืองใกล้แหล่งชุมชน แล้วก็ใกล้มหาลัยขนาดนี้ตัดสินใจกันไหมคะ ที่1ไร่หน้า 40 สวยๆแปลงนี้นะคะ รอเจ้าของตัวจริงอยู่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักมาหาหนุ่ยได้เดี๋ยวหนุ่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ ที่แปลงนี้นะคะพิเศษอีกข้อหนึ่งก็คือว่าปลอดภาระนะคะสามารถโอนได้นะคะ ท่านใดสนใจจะจับจองหรือจะดูชมสถานที่จริงนะคะ นัดเวลาล่วงหน้าแล้วก็ทักหนุ่ยมาได้เลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจอยากที่จะฝากขายบ้านขายทรัพย์สินขายอสังหานะคะ ที่ดินอาคารบ้านพักนะคะ หรือว่าจะปล่อยเช่าอะไรต่างๆ หนุ่ยรับดูแลนะคะ ท่านใดสนใจสามารถที่จะติดต่อหนุ่ยได้ทางเพจนะคะ Mee Property by Nui นะคะ หรือติดต่อทางช่องดังด้านล่างนี้ได้นะคะ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อมีให้ท่านได้ดูทรัพย์ดีๆนะคะทำเลดีๆ และบ้านที่เราได้วิเคราะห์ในเรื่องของโครงสร้างและความปลอดภัยมาเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะเรากำลังมุ่งตรงนะคะ ที่จะไปไซต์ของเราอีกทำเลหนึ่งนะคะก็คือเป็นที่ดินนะคะ ที่อำเภอลาดหลุมแก้ว ตำบลบ่อเงิน 22 นะคะ อันนี้เรากำลังจะขับไปจาก ถนนเส้นนี้นะคะ คือถนนหลวงนะคะ หมายเลข 3014 นะคะ ซึ่งจะทะลุไปเจดีย์หอยได้ ไปมอชินวัตรได้ ไปสถานีไทยคมได้นะคะ อันนี้จะให้ดูบรรยากาศข้างๆนะคะ ว่าเป็นถนนกว้างลาดยางเรียบร้อยนะคะ สามารถไปทะลุหลาย ๆ เส้นได้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเห็นป้ายว่าตรงป้ายไปมอชินวัตรนะคะ จากถนนเส้นนี้ไปจนถึงไซต์ของเรานะคะ ใช้เวลาเดินทางแค่ 6 นาทีเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็จะมีหมู่บ้านขึ้นนะคะเป็นแหล่งชุมชนนะคะแล้วด้านขวานี่ก็เป็นของ CP Farm นะคะ
500 เมตร เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่หนึ่งแล้ววิ่งต่อไปบนทางหลวงชนบท
นี่นะคะจะเห็นนะคะ CP Farm นะคะเป็นแหล่งอุตสาหกรรมนะคะเกิดขึ้นนะคะตรงไปนี่เจดีหอยนะคะ ถ้าท่านใดจะไปเจดีหอยก็สามารถผ่านเส้นนี้ได้นะคะเป็นเส้นที่ทะลุได้หลายทางนะคะพอเราถึงวงเวียนนะคะเราก็เลี้ยวซ้ายที่จะไปทางมหาลัยชินวัตรนะคะ ด้านซ้ายก็จะมีฟาร์มมากมายอย่างเช่นปิ่นฟ้าฟาร์มนะคะ เราก็เลี้ยวซ้ายนะคะมุ่งตรงไปนะคะ ถนนเส้นนี้3014ค่ะ อันนี้ก็จะมีโรงงานนะคะมีโกดัง นะคะอันนี้ก็ยังเป็น มีความร่มรื่นอยู่มีความเป็นธรรมชาติอยู่นะคะสำหรับหลายๆท่านถ้าจะมองหาทำเลที่อยากจะได้บ้าน พักผ่อนบ้านอารมณ์รีสอร์ทนะคะอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนักนะคะเราแนะนำนะคะแปลงนี้ลาดหลุมแก้วนะคะที่ดิน1ไร่สวยๆเลยค่ะ นะคะอันนี้เรายังมีความเป็นธรรมชาตินะคะ ถนนก็ดีนะคะแล้วก็มีไฟตลอดทางเลยค่ะ ค่ะเรายังเห็นแปลงนานะคะธรรมชาตินะคะ เหมาะการพักผ่อนได้ค่ะ ปิ่นฟ้าฟาร์มนะคะ นี่นะคะ ก็เป็น แหล่งท่องเที่ยวนะคะแล้วก็มีอาหารนะคะ ด้านขวาก็มีโกดังโรงงานนะคะตรงไปแค่2 กิโลก็เป็นมหาลัยชินวัตรแล้วค่ะ นะคะ อันนี้เป็นทำเลใกล้เมืองนะคะที่แบบว่าเหมาะแก่การที่จะแบบว่าปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศทำกิจการเล็กๆก็ได้นะคะ ร้านสะดวกซื้อก็มีนะคะมีเซเว่นอยู่ห่างจากที่ดินตรงนี้เพียงแค่3 กิโลเท่านั้นเองค่ะ นี่นะคะจะเห็นว่ามีแบบว่าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมบริษัทนะคะห้างร้านนะคะ ตลอดแนวนี้เลยค่ะเป็นเหมือนการขยายธุรกิจนะคะออกมานะคะ ประกอบกิจการธุรกิจได้นะคะมีทั้งธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะคะบริเวณนี้ตรงไปนะคะเป็น โรงเรียนจุฬาภรณ์นะคะ ด้านซ้ายเราเป็นสถานีไทยคมนะคะด้านซ้ายมือของเรานะคะ นี่นะคะ ค่ะ ไซต์ของเรานะคะ นี่ ไซต์ของเรานะคะก็คือจะพอผ่านไทยคมด้านซ้ายนี่นะคะเราก็จะเลี้ยวขวานะคะ นี่นะคะที่จะไปมอชินวัตรได้นะคะเราสามารถเข้าทางประตูหลังของมอชินวัตรได้นะคะ สวัสดีค่ะนี่ก็เป็นที่อีกแปลงหนึ่งนะคะก็คือบ่อเงิน22นะคะแต่ว่านี้เราจะมีเส้นทางลัดที่เราสามารถเข้าบ่อเงิน16ก็ได้นะคะอันนี้เราวิ่งถนนสาย3014มานะคะจะเห็นสถานีภาคพื้นดินไทยคมอยู่ด้านซ้ายมือนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะสถานีไทยคมอยู่ด้านซ้ายมือ นะคะพอขับวิ่งตรงมาปุ๊บนะคะ ถ้าตรงไปนี่คือจะไปวัดเจดีย์หอยแต่ของเรานะคะเลี้ยวขวานะคะเพื่อที่จะเข้าไปยังไซต์งานนี่ค่ะเราจะพบป้ายนะคะที่บอกว่ามุ่งตรงไปเจดีย์หอยนะคะ แล้วเราก็เตรียมที่จะเลี้ยวขวานะคะเข้าไปยังไซต์ของเรานะคะคือบ่อเงิน22นะคะเส้นนี้นะคะสามารถที่จะออกไปทางประตูหลังของมอชินวัตรได้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามไปดูไซต์กัน นี่นะคะมอชินวัตรของเรานะคะสามารถเข้าเส้นนี้ได้ค่ะ อันนี้นะคะพอวิ่งเข้ามานะคะประมาณสัก200 เมตรเราจะพบนะคะซอยบ่อเงิน22นะคะนี่นะคะเตรียมตัวที่จะไปทางที่ดินของเรานะคะ นี่นะคะเป็นถนนลาดยางอย่างดีนะคะแล้วก็ด้านซ้ายขวานี่ก็ยังเป็นทุ่งนานะคะเหมาะกับการพักผ่อนมากค่ะแล้วที่เห็นกลมๆนะคะที่เป็นหอฝั่งนู้นนะคะคือมอชินวัตรนะคะอันนี้เป็นเส้นด้านหลังของประตูมอชินวัตรนะคะซึ่งสะดวกมากแล้วก็ใกล้มอชินวัตรมากๆค่ะอันนี้นะคะอันนี้ก็คือเราสามารถที่ออกทางประตูมอชินวัตรได้นะคะอันนี้ก็จะให้ดูบรรยากาศนะคะว่ามันอยู่ใกล้มอมากๆเลยอะค่ะ นี่นะคะบรรยากาศในมอนี่นะคะเราสามารถขับรถไปเป็นวงกลมได้นะคะเราจะเข้าทางประตูด้านหน้าตรงที่เป็นบ่อเงิน22ฝั่งนู้นตรงไทยคมก็ได้หรือว่าจะเข้าอีกเส้นหนึ่งนะคะที่มาจากหน้าของมอชินวัตรก็ได้อันนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเราอยู่ในบรรยากาศที่ใกล้กับแหล่งเจริญแล้วก็แหล่งชุมชนสถานที่การศึกษาค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะคือบรรยากาศภายในมอชินวัตรนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะนี่เราก็มาเยี่ยมชมบรรยากาศแถวนี้กันดูบ้างนะคะว่าจุดเช็คอินนะคะใกล้กับทำเลของเรานะคะมีจุดที่น่าสนใจอะไรบ้างนะคะมหาลัยเป็นจุดหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆค่ะ อันนั้นคือประตูหน้าที่จะเข้ามออาจจะพี่จะบอกว่าถ้าเข้าผ่านมอชินวัตรนะคะ ไซต์ของเรานะคะถ้าสมมติเรามาอีกฟากหนึ่งของมอชินวัตรคือเราจะผ่านมอชินวัตรเข้ามาได้เลยนะคะเพื่อที่จะทะลุไปทางด้านหลังของประตูมหาวิทยาลัยนะคะ นี่เราก็จะผ่านมอชินวัตรแบบนี้นะคะแล้วก็มุ่งตรงไปนะคะ ยามเย็นก็มาเดินออกกำลังกายได้นะคะก็มีธรรมชาตินะคะ มีแหล่งน้ำมีต้นไม้ค่ะในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ สดชื่นร่มเย็นนะคะ ค่ะอันนี้นะคะเรากำลังจะมุ่งหน้านะคะเลี้ยวขวาเข้าซอยบ่อเงิน22นะคะ ขับเข้าซอยบ่อเงิน22เพียงแค่300เมตรนะคะนี่ค่ะถนนก็เป็นแบบนี้นะคะซ้ายขวานี่ก็ยังเป็นทุ่งนานะคะบรรยากาศร่มรื่นและก็สดชื่นเรายังหาธรรมชาติใกล้เมืองนะคะได้นะคะ นี่ค่ะถนนลาดยางของเรานะคะเราก็วิ่งมุ่งหน้าตรงไปนะคะยังแปลงของเรานะคะ300เมตรเท่านั้นนะคะสะดวกมากๆค่ะน้ำไฟมีเรียบร้อยนะคะ ค่ะแล้วก็เลี้ยวโค้งนะคะนี่ค่ะ เข้าไปนะคะนี่ด้านขวามือของเรานะคะก็คือแปลงของเราค่ะ ขนาดพื้นที่1ไร่นะคะด้านซ้ายขวานะคะมีบ้านข้างเคียงเรียบร้อยนะคะ อันนี้ให้ชมบรรยากาศแปลงของเรานะคะ หน้ากว้าง4เมตรคูณ4เมตรนะคะอันนี้คือบ้านข้างเคียงนะคะ ให้ชมบรรยากาศกันก่อนนะคะ เห็นไหมคะเห็นความร่มรื่นความเป็นธรรมชาตินะคะเหมาะแก่การปลูกบ้านพักอาศัยพักผ่อนนะคะ ทำกิจการเล็กๆก็ได้นะคะ ปลูกผักทำการเกษตรนี่ก็ สงบแล้วก็มีความ ร่มรื่นมากๆค่ะ นี่นะคะก็สามารถที่จะทะลุไปได้หลายเส้นมากนะคะ อันนี้ก็คือเป็นถนนนะคะที่สามารถทะลุไปยังเส้นด้านหน้าของเราออกถนน304ได้นะคะ เราสามารถวนเข้าถนนบ่อเงิน22บ่อเงิน23ได้ค่ะ อันนี้เราจะวนกลับไปยังที่ดินของเรานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแปลงนี้นะคะ รอบๆนะคะ อันนี้คือเป็นถนนนะคะที่ขนานกับเส้นแปลงที่ดินของเรานะคะ บรรยากาศที่ทุกท่านจะได้เห็นนะคะ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ มีความเป็นธรรมชาติค่ะ ใครจะปลูกบ้านสวน ใครจะปลูกผัก ใครจะทำการเกษตรนะคะ หรือว่าในยามช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ เราก็สามารถสร้างเป็นบ้านพักตากอากาศได้ค่ะ อันนี้ก็ชมบรรยากาศนะคะ อันนี้บรรยากาศรอบๆไซต์ของเรานะคะ ดูทำเลนะคะ ว่าแปลงของเราสวยมากนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นชุมชนนะคะ ที่ยังมีบ้านพักอาศัยอยู่ อันนี้เป็นเส้นคูขวาง10นะคะ ที่เป็นขนานกับเส้นของที่ดินของเรานะคะ เห็นไหมคะว่าที่ดินของเราสามารถที่จะวนได้รอบนะคะ อีกสักครู่เราก็จะไปโผล่ถนนใหญ่ด้านหน้าค่ะ นี่นะคะก็จะออกมาถนนหลักอีกเส้นหนึ่งนะคะ ที่เราผ่านไทยคมเมื่อสักครู่นี้นะคะ อันนี้ก็จะให้ชมบรรยากาศว่าเราสามารถที่จะมีถนนนะคะ สามารถวนเป็นวงกลมได้รอบแปลงที่ดินนะคะ นี่นะคะ สถานีไทยคมด้านซ้ายมือนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมาจบกันที่วงเวียนนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือ เป็นที่ดินที่สามารถขับได้รอบเลยค่ะ อันนี้ก็ใกล้กับเทศบาลตำบลคูขวางนะคะ ด้านซ้ายมือนี้ก็สะดวกนะคะ